คือผมไม่ได้เกรงกลัวว่างบประมาณจะไม่ผ่านนะครับ เพราะผมเชื่อมั่นว่าเสียงรัฐบาลมากกว่ายังไงก็ผ่านครับ เพราะเวลาที่เหลือเราใช้เป็นประโยชน์ครับแล้วก็ใช้เวลาให้ตรงกับที่เราตั้งใจจะทำให้จบครับผมเสนอท่านประธานครับพวกผมพร้อมที่จะอยู่ร่วมพิจารณาจนงบประมาณนี้จบสิ้นครับ
ก็จะให้ผมวินิจฉัยยังไงครับผมก็ไม่รู้จะวินิจฉัยยังไงครับ ฝ่ายนี้ก็อยากพักฝ่ายนั้นก็ นะ ผมว่า อยากจะขอร้องท่านนายกนะครับขอต่อวันพรุ่งนี้ได้ไหมครับ เพื่อจะได้ถ่ายทอดนะครับผมถาม
ท่านประธานที่เคารพ <coughs> ผมนาย AbhisitOrg เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี ผมอยากจะกราบเรียนทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับ บางทีพูดเสมือนว่า รัฐบาล จะไปสกัดกั้นการทำหน้าที่ของเพื่อนสมาชิก ผมก็อยู่สภามานานนะครับ เกือบ20 ปี ผมว่าปีนี้ครับ พิจารณางบประมาณนานที่สุด ปกติเมื่อก่อนนี้เราถือว่า2 วัน อย่างมากก็คือต่อวันที่3นี่เราพูดถึงวันที่4แล้วนะครับ แล้วก็ ระยะหลัง ผมก็ทราบดีว่าการอภิปรายงบประมาณเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะ ยาวขึ้น สมัยพวกผมเป็นฝ่ายค้านก็ใช้วิธีทำข้อตกลงเรื่องเวลาเนี่ยครับ ผมก็จำได้ครับมาตราท้ายๆเนี่ยครับพอเวลาเราไม่เหลือเนี่ยครับ ก็ตกลงกันง่ายๆว่า เอามาตราละ1 คน2 คนพอแล้วก็จบ พวกผมก็ยอมรับนะครับตอนเป็นฝ่ายค้าน วันนี้เนี่ย ที่จริงเริ่มต้นขึ้นมาเป็นวันที่4เนี่ย เดิมทีเมื่อวันศุกร์เนี่ยเราพูด ประหนึ่งว่าอีก 3-4 ชั่วโมงก็จบแล้วนะครับ สำหรับกฎหมายงบประมาณทั้งฉบับ รัฐบาลก็ยืดหยุ่นให้ท่านประธานก็กรุณานัด วันอังคารวันพุธ ท่านก็จะเห็นข่าวนะครับว่า มีการตั้งข้อสังเกตว่าถ้าไม่ถ่ายทอดโทรทัศน์จะทำให้มันกระชับขึ้นไหม วิปเองก็มีความวิตกกังวลเรื่องนี้ว่าถ้าถ่ายทอดก็จะยืดเยื้อ ก็แนวโน้มจริงๆแล้วก็คือเขาก็ไม่อยากให้ถ่ายทอดแหละครับเพราะว่าในอดีตจริงๆแล้วเนี่ยวาระ2เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ถ่ายทอดกันเป็นส่วนใหญ่เพิ่งมามี 2-3 ปีหลังนี้ที่ถ่ายทอดวาระ2วาระ3ผมเองก็เป็นคนให้สัมภาษณ์ว่า ผมเห็นว่าเมื่อตัดสินใจถ่ายทอดมาแล้วก็ควรถ่ายทอดให้จบ นั้นสิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากให้เพื่อนสมาชิกยอมรับก่อนก็คือว่าไม่มีกรณีที่รัฐบาลหรือฝ่ายสสรัฐบาลเนี่ยไปสกัดกั้นการทำหน้าที่ของท่านเลย จริงๆแล้วสัดส่วนการอภิปรายของฝ่ายรัฐบาลต่อฝ่ายค้านครั้งนี้เนี่ยฝ่ายรัฐบาลก็ถือว่าสละสิทธิ์กันไปมากทีเดียวนะครับเอาตัวเลขมาดูได้ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนก็คือว่า ภารกิจของพวกเราเนี่ยครับก็มีด้วยกันทั้งสิ้น ถ้าหากว่าบอกว่า ไม่ขัดข้อง2วันเนี่ยผมก็กราบเรียนนะครับว่าความเข้าใจของผมก็คือว่าอาจจะเลิกช่วงเย็นๆนะครับ2วันแต่นี่เราต่อกันมาทำงานกันมาตั้ง 14-15 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ขอความกรุณาว่าความตั้งใจของเพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านเองมีบัญชีซึ่งเคยยื่นมานะครับ เราก็ไม่ติดใจแล้วเรื่องเวลานะครับว่าเมื่อบริหารไม่สำเร็จเราเห็นใจ เข้าใจ แต่ว่าเมื่อท่านระบุเอาไว้อยู่แล้วว่ามาตรานี้มีผู้ใช้สิทธิ์กี่ท่านเมื่อสักครู่ท่านประธานวิปฝ่ายรัฐบาลก็ได้แจ้งให้ทราบเนี่ย รวมกันแล้วน่าจะ 6-7 ท่านใช่ไหมครับ ก็อภิปรายให้เสร็จนะครับ ผมว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับยืดหยุ่นกันเต็มที่อยู่แล้วเรื่องเวลา แต่ว่าถ้าหากว่าเลิกกันช่วงนี้หรือตี 3แล้วก็นัดหมายกันใหม่เนี่ย เราต้องยอมรับความจริงนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเกิดปัญหาพอสมควร เพราะว่า ก็เห็นใจเพื่อนสมาชิกทุกคนที่ต้อง เดินทางกลับไปแล้วก็ พักผ่อน นะครับจริงๆหลายคนรวมทั้งตัวผมก็มีภารกิจแต่เช้าพรุ่งนี้ครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะกราบเรียนว่าเราเปิดโอกาสให้ท่านเต็มที่นะครับในการทำงาน เมื่อท่านระบุบัญชีมาแล้วแม้ว่ามันเกินเวลาไปแล้วเราไม่ว่ากันครับก็ใช้สิทธิ์กันตามสมควรพูดในสิ่งที่ท่านตั้งใจจะพูดครับและพวกผมก็พร้อมที่จะทำหน้าที่จนเสร็จ ผมว่าไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยนะครับแล้วเราก็จะสามารถผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้ครับเราจะต้องมานั่งเริ่มต้นเถียงกันใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวก็เริ่มต้นกันใหม่บอกอ้าวมีเวลาทั้งวันขอ5ชั่วโมง6ชั่วโมงเสร็จแล้วเราบริหารเวลากันไม่ได้อีก แล้วยังไงครับเราก็จะไปสร้างปัญหากันเปล่าๆนะครับในปีต่อๆไปเนี่ย ผมคิดว่าไอ้ความยืดหยุ่นก็จะไม่มีครับ ต่อไปก็จะต้องมีการมาตั้งข้อสังเกตกันว่าไม่เอาแล้วการพิจารณาซึ่งมันยืดเยื้อกว่า ที่หลายคนคาดคิดคาดการไว้เพราะว่าปกติอย่างที่ผมกราบเรียนนะครับไม่เคยมียุคไหนนะครับเข้าสู่วันที่4วันที่5นั้นก็ผมคิดว่าถ้าเพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านจะกรุณาว่าทำหน้าที่ของท่านตรงนี้ให้เสร็จนะครับเราก็พร้อมทำหน้าที่ตรงนี้ในการที่จะชี้แจงและก็ช่วยกันผ่านงบประมาณออกไปครับ
เชิญคุณวิทยา
ครับท่านประธานสภาที่เคารพผมวิทยาบุญศิริ ต่อคำอธิบายของท่าน Abhisit เวชชาชีวะนะครับต้องขอขอบคุณ ประเด็นของรายชื่อนะครับก็ต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับว่า เป็นการที่ส่งรายชื่อเพื่อให้ท่านรู้ว่า ระยะเวลาที่เรากำชับแล้วเนี่ยเหลืออีกเท่าไหร่ แต่ด้วยที่ท่านประธานดำรินะครับผมส่งสกอร์เพื่อให้ท่านรู้ว่าเมื่อถึงมาตราที่28ตามที่ท่านได้ดำริแล้วเนี่ย เวลาเราจะจบประมาณตรงไหน อันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่สามารถคำนวณ นะครับแต่ไม่ใช่มีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเพื่อให้รู้ว่าผู้อภิปรายจบ ในมาตรา30แล้ว นั่นคือไม่มีใครมีข้อสังเกตไม่มีใคร นำเสนอในมาตราอื่นต่อ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมเรียนท่านตามตรงนะครับว่าถ้าท่านบวกตรงนั้นแล้วท่านก็จะรู้นะครับว่ามันจะจบไปที่ตีอะไร นะเพราะฉะนั้นผมถึงเรียนให้ทราบว่าถ้าท่านประธานดำริ นะครับเป็นไปตามนั้นผมคิดว่าวันพรุ่งนี้ท่านประธานก็มีคำตอบให้ท่านนายกได้ว่ามันจะจบเท่าไหร่มันคงไม่ใช่อย่างที่นายกได้กล่าวว่าเดี๋ยวก็อภิปรายกันต่อคงไม่ใช่ ผมคงหน้าไม่ถึงขนาดนั้นนะครับไม่หนาขนาดนั้นครับ
ครับเชิญท่านนายก
ประธานที่เคารพครับ ก็ด้วยความเคารพท่านประธานกรรมการประสานงานของฝ่ายค้านนะครับ คือท่านประธานแจ้งผมมาหลายครั้งแล้วครับว่าจะจบเมื่อไหร่ มันไม่เคยเป็นไปตามนั้นนะครับ ผมก็กราบเรียนว่า ถ้าเราเริ่มต้นกันใหม่วันพรุ่งนี้ ผมก็คาดการณ์ได้เลยครับว่ามันก็จะเปลี่ยนไปอีกครับ ผมก็ยังจะอยากจะกราบเรียนว่าจริงๆความตั้งใจเนี่ยมันก็ค่อนข้าง จะมีการแสดงเจตนารมณ์กันไว้ ว่าตามจริงแล้วหลังจากมาตรา30กว่าๆเป็นต้นไปเนี่ยมันก็ไม่มีเรื่องของตัวเลขงบประมาณนะครับมันเป็นไปตามแบบของกฎหมายงบประมาณประจำปีทุกปีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าขอให้เราทำหน้าที่ต่อไปนะครับถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็อีกเรื่องหนึ่งครับ นะครับแต่ขณะนี้เนี่ยสมาชิกก็มีครบองค์ประชุมมีความพร้อมที่จะพิจารณาเราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะครับ
แล้วพรุ่งนี้ก็10 โมงเราก็ มาต่อนิดหน่อยก็โหวตเลยครับ ครับเพื่อออมชอมทั้งสองฝ่าย เอา
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิทยาแก้วพระใด ขออนุญาตออกความเห็นอีกสักนิดนะครับ ในฐานะที่เผชิญปัญหามา4 วันเต็มๆใครจะรับปากกับผมได้ครับว่าพรุ่งนี้เที่ยงเสร็จครับ มีใครจะกล้ารับปากกับผมครับว่าพรุ่งนี้เที่ยงเสร็จครับ
ท่านวิทยารับปากได้ไหม ครับ
เพื่อรักษาเครดิตของท่านประธานครับได้ครับ
เขาก็ยืนยันแล้วครับ ครับเชิญครับ
ผม ขอความกรุณาเพื่อนสมาชิกอย่างนี้นะครับเมื่อท่านประธานอยากจะให้ มีการประนีประนอมกันเนี่ย ก่อนที่จะ พักการประชุมไปในวันนี้เนี่ย ขอเป็นความกรุณาว่าถ้าจะมีการต่อในวันพรุ่งนี้ ขอให้ท่านระบุชื่อผู้อภิปรายและเวลาที่ชัดเจน และไม่มีการผิดข้อตกลงจากนั้นอีก ถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าเราก็สามารถจะพักการประชุมได้ด้วยความสบายใจ แต่ว่าถ้าท่านยังบอกว่าไม่ทราบว่าจะมีผู้อภิปรายกี่ท่าน ในมาตราต่อๆไปเนี่ยผมก็อยากจะยืนยันว่าเราก็พิจารณาให้เสร็จครับ